แมนยูสดแฮวแข่ง 80 ล้านยูโรอยากย้ายซบลิเวอร์พูลเท่านั้น ดาวเตะเจ้าของค่าตัว 80 ล้านยูโรเป็นข่าวต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น
ตก
แม้มีข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจด้วย โดยสื่อดังของสเปนตีข่าวโรดริโกแนวรุกทีมชาติบราซิลของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องการไปร่วมทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนของโมซาลาห์ที่มีแนวโน้มว่าจะย้ายไปค้าแข้งที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้
ที่
และตามรายงานล่าสุดระบุว่าโรดริโก คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของหงส์แดงท่ามกลางกระแสข่าวนักเตะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนกระทิงดุระบุว่าโรดริโก ปฏิเสธที่จะพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเท่านั้น โดยเชื่อกันว่าหงส์แดงเตรียมยื่นข้อเสนอ 80 ล้านยูโรให้เรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน สำหรับโรดริโกวัย 23 ปี ลงเล่นให้เรอัลมาดริดไปแล้ว 42 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ซัดไป 15 ประตู 8 แอสซิสต์ สามารถเล่นได้ทั้งปีกขวาและกองหน้าตัวเป้า เอริก เทน ฮากมั่นใจได้คุมแมนยูไนเต็ดต่อ สโมสรวางแผนงานแบบไม่สั่งปลด เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าตนจะยังได้ทำหน้าที่เดิมต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวลือในแง่ลบอย่างต่อเนื่องก็ตาม
มา
โดยฤดูกาลปัจจุบันแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้ไม่ดีนักในพรีเมียร์ลีกที่ทำท่าจะพลาดพื้นที่ท็อป 4 ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบแบ่งกลุ่ม ตอนนี้เหลือเพียง FA คัพที่ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ทำให้มีกระแสว่าเทนฮากอาจถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่ง โดยกุนซือชาวดัตช์ได้เผยว่าผมไม่มีข้อสงสัยใดเรื่องได้ทำงานต่อ ผมแค่กำลังมุ่งมั่นในงานของตัวเองและกระบวนการของแผนงาน ผมรักที่จะอยู่ที่นี่สำหรับผมถือเป็นความท้าทาย แม้ว่ามันจะไม่ได้เดินหน้าในทิศทางที่เราต้องการเสมอไป แต่ผมมั่นใจว่าเรามาถูกทางแล้ว ส่วนเว็บไซต์ iNews เผยว่าแมนยูไนเต็ดก็กำลังเตรียมตัวดำเนินงานในอนาคต โดยที่มีเทนฮากเป็นกุนซือเช่นเดิม หลังจากที่สอแววว่าจะหาคนมาทำงานแทนไม่ได้ รายงานระบุว่าเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์นักธุรกิจใหญ่ชาวอังกฤษที่เข้ามาซื้อหุ้นส่วนหนึ่งของแมนยูไนเต็ดเมื่อไม่นานนี้กำลังวางแผนสำหรับฤดูกาลหน้าด้วยเงื่อนไขที่ยังมีเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมต่อไปแม้เคยจะวางแผนหาคนมาแทนก็ตาม ก่อนหน้านี้แรดคลิฟฟ์มีการกำหนดชื่อคนที่เหมาะสมจะทาบทามมาให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าหลายคนในรายชื่อเหล่านี้ไม่ค่อยอยากรับงานเท่าไหร่เนื่องจากมองวันนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่และมีแรงกดดันสูง รายงานยังเผยอีกว่าสิ่งสำคัญในแผนงานของแมนยูไนเต็ดตอนนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสโมสรโดยจะเน้นมองหาผู้บริหารในส่วนที่จำเป็นมาทำงานด้วยส่วนเรื่องผู้จัดการทีมเป็นเพียงประเด็นรองลงมาเท่านั้น